สวัสดีค่ะ ป้าแก้วนะคะอันนี้คือร้านของป้าแก้วนะคะชื่อร้านว่า
ค่ะ ร้านตัวน้ำสเต็กค่ะ
ร้านตัวน้ำสเต็กทุกวันนี้ยังเล่นอยู่ไหม
ค่ะ ก็นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ป้าแก้วเสียงเพราะนะคุณแม่ เออนิดนึงและตัวเลขล่ะป้าแก้วคิดมายังไงตัวเลขมาจากไหน
คนเรามีความเชื่อ
จ้ะ
อ่า
ความเชื่อในสิ่งที่เราศรัทธา
แล้วป้าแก้วศรัทธาอะไรอะป้าแก้วถึงเจอนะ
อืม
แล้วก็มีภาพแดงของป้าแก้ว
โอ้
ได้
มันก็จะรู้สึก
ได้เลขเหรอป้าแก้วเหรอ
นะอันนี้เราเป็นความเชื่อนะคะ
ค่ะ
คือถ้าเวลาที่เราตกทุกข์ได้ยาก เราจะได้
ท่านก็จะช่วย
ใช่
ป้าแก้วเคย
ไม่ใช่ว่าไม่แนะนำให้เล่นนะคะคือถ้าเล่นแล้วคุณไม่ถูกคุณไม่ได้คุณจะเสียใจ
อืม เอาแต่พอประมาณ
ใช่ค่ะใช่
ป้าแก้วเคยถูกเท่าไหร่เยอะสุดเยอะสุดอะ
ก็600,000
เป็นล้าน 600,000 พอๆกับคุณเลยนะเขาซื้อตั้งแสนก็ต้องถูกแล้วล่ะ600,000น่ะ
ก็น่าชื่นใจใช่ก็น่าชื่นใจ
อย่าไปบอกใครอย่าไปบอกใคร
ยังไงก็ถูก เออ
ห้ามบอก
ไม่ต้องบอกใครแต่ตอนนี้เขารู้กันหมดแล้ว
ไม่บอก รู้แค่ไม่กี่ล้านคนพอ
ป้าแก้วเรื่องหวยเอาไว้ก่อนตอนนี้หนูหิว
ค่ะ
หนูหิว
นี่เยอะเลย
ป้าแก้วขายอะไรบ้างป้าแก้วเชิญค่ะป้าแก้วขายอะไรบ้างคะ
เยอะ เยอะค่ะ
อันนี้มันเป็นอาหารฝรั่งทั้งนั้นเลย
ถ้าเป็นอาหารฝรั่งใช่ ใช่แต่ว่าป้าแก้วมา adapt ให้คนไทย
อ๋อ
คือคำว่าดาวลงดินที่ป้าแก้วตั้งใจ
จ้ะ
ก็คืออยากให้เด็กทุกคนไม่ว่าจะคนรวยคนจนอ่ะได้ทานใช่
สามารถได้ทานไม่ได้สูตรมาจากไหนอะคะเยอะแยะมาก
คนไทยใช่ไหม
ใช่ป้าแก้ว
ก็เริ่มเลยนะคะก็คือจากที่ไปเป็นคนรับใช้ให้
ชิมนะ ชิมดิ
อืม
บ้านเจ้านาย
นายฝรั่งฝรั่ง
แล้วเจ้านายก็จะมีเพื่อนบ้านที่เป็นฝรั่งเยอะ
อืม
อ๋อ
ทั้งคนฮอลแลนด์เยอรมันอะไรพวกนี้ค่ะ
อื
เสร็จแล้วเขาก็จะเรียกเราเข้าไปแต่ละบ้านแต่ละบ้าน
ม ป้าแก้วสีเขียวนี่อะไร
อันนี้จะเป็นผักขมค่ะ
ผักขม
สปินัท
อยากเป็นป๊อปอายอยากเป็นเมียป๊อปอาย
แม่
สปินัท
อร่อยมากอะทุกคนเห็นอะอร่อยเนาะ
อืม
อร่อยมาก
ความข้นนางทำข้นมากเลย
ป้าแก้วของพี่แหม่มอะไรอ่ะ
ขายอร่อยจริง
อันนั้นจะเป็นซุป
มันฝรั่ง
ข้าวโพด
เอาซุปข้าวโพดเหรอฮะ
อืม
ซุปข้าวโพดค่ะ
จานหลักที่เห็นอยู่ในตอนนี้ป้าแก้วเอามาเยอะมากคุณผู้ชม
จานหลัก จานหลักที่ทานแล้วอิ่มเลยก็น่าจะเป็น
พี่ไฮจะชอบอันนี้ค่ะ
pork chop
ใช่ไส้กรอก
เพราะอะไรฮะ
อ่ะ อันนั้นไส้กรอก
ไส้กรอกเยอรมันอร่อยมากคุณแม่
ชอบความอร่อย
คิดอะ ชอบความอร่อยแล้วก็ชอบความเป็นแท่งของมัน
ว่าแล้ว คุณนายว่าแล้วเชียว
แล้วอะไรฮะแล้วอะไรอีก